เก่าเหรียญเก่าค่ะป้านาถรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่านะคะป้านาถรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่า แต่ขอเป็นสภาพที่ดีขายได้นะคะ ขายต่อได้ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็มาแบบแยกชิ้นส่วนกันมาเลยเห็นไหมคะ เก่าจริงเนี่ย มีใครเถียงไหมว่าไม่เก่า เสียดายเนาะ หายากมากเลยนะ แบงค์รุ่นนี้ดูดิ วิธีการแก้ไขนะ ป้านาถว่านะป้านาถว่าจะเอา แปะ กา ใส่ถุงอะค่ะ ใส่ซองใส่แล้วก็ใส่กรอบไว้เลยเนาะอัดกรอบไว้เนาะเสียดายเนาะ เนี่ยใส่กรอบบรรจุกรอบใส่กรอบไปเลยแบบนี้เลย เอาไปตั้งโชว์หรือว่าแขวนผนังอะไรก็ได้เนี่ยเนาะ เอาไว้เป็นอย่างนี้แหละเอาเป็น2ชิ้นแบบนี้แล้วก็ประกบแบบนี้ ใส่กรอบ เป็นแบงค์50 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่8เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเลขหมวดออ่าง665ลายเซ็นใครไม่รู้กระทรวงการคลัง สมัยนั้น อันนี้รุ่นนี้เขามาพิมพ์ทีหลังนะคะ พิมพ์เนี่ยคำว่า50 สตางค์เนี่ย50 สตางค์พวกนี้เขามาพิมพ์ใส่ทีหลังนะคะ อันนี้ ดูโทษปลอมแปลงนะ โทษฐาน ปลอมหรือแปลงธนบัตร อะไร10 ปี ถึงตลอดชีวิตน่าจะจำคุกเนาะ10 ปีถึงตลอดชีวิตและปรับ ตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 10,000 บาทหรือ10 เท่าแล้วแต่จำนวน ค่ะ มาดูต่ออันนี้เก่าละ อย่างนี้แบบนี้ป้านาไม่ได้รับซื้อนะบอกเลยที่ป้านามาทำคลิปเนี่ยป้านาจะมาบอกว่าไม่ได้รับซื้อนะ ไม่รับซื้อค่ะ ไม่ได้ว่าทำคลิปประกาศรับซื้อนะทำคลิปมาบอกมาชี้แจงว่า สภาพแบบนี้ไม่ได้รับซื้อ ป้านาแนะนำว่าลองเอาไปแลกธนาคารนะคะธนาคารของรัฐบาลนะคะคิดว่าน่าจะแลกได้ ค่ะ ลองดูนะคะแต่ไม่ต้องมาขายนะคะไม่รับซื้อ ป้านารับแลกไว้ป้านาก็ เอาไปนั่นแหละค่ะเอาไปให้เขาแลกธนาคารฝากเข้าไป เนี่ยอันนี้ก็ขาดเป็น2ท่อน เขาก็ต่อมาแบบนี้ <laughs> น่าจะใช้ ไม่ได้ใช้กาวแปะนะใช้เทปไม่ใช่ได้ใช้เทปแปะใช้ซ้อนกันแปะ2อันเลื่อนอะไรยังไงก็ไม่รู้นะเอามาแบบนี้นะคะ เนี่ยมาป้านาทำคลิปนะมาบอกว่าไม่ได้รับซื้อนะคะธนบัตรแบบนี้เก่าแบบนี้สภาพเก่าแบบนี้ไม่รับซื้อนะคะ